สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนมา พาสารเป็นจุดรวมของแม่น้ำเจ้าพระยาหมายถึงว่าเป็นเป็นจุดต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แม่น้ำข้างหน้าตรงนี้ นะครับ เป็นเป็นแม่น้ำของปิงวัง ทางนู้นจะเป็นทางมาจากอำเภอชุมแสง แล้วก็ไหลมาทางนี้
โอ้ยดีขึ้นเยอะ
ส่วน ฝั่งขวาทางนู้นนะครับที่ไหลมาทางนี้คือยมน่านจบที่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนู้นแล้วก็เป็นต้นกำเนิด โอเคไปเราไปดูข้างในต่ออ่าเนี่ยครับ พาสาร ฝั่งขวาเนี่ยครับ ยมน่าน มาบรรจบกันที่ตรงมุมตรงนี้ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาไหลไปถึงอ่าวไทยเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทำขึ้นมาใหม่ครับเมื่อตอนประมาณสามปี
นี่คือทะเลอ่าวไทยใช่ไหมครับ
สามปีนะครับ ก็สวยงามมาก มีเด็กๆเพิ่งเรียนจบรับปริญญามาถ่ายรูปกัน ตอนเย็นน่าจะอากาศดีมากนะครับแนะนำให้มาเยี่ยมมาชมกัน อากาศดีมากวันนี้มากับ เฮียเจ้อน้องจุ้ยแล้วก็คุณแม่ครบเลย โอเคเราเดินไปขึ้นข้างบนทางนู้นก่อนด้วยกัน
ดูร่มน้องดูนะ
ฮะน้องโชว์ร่มเหรอ อ่ะไปขึ้นมานู้นกันทางนู้นข้างหลังโอเคพาทุกท่านขึ้นมาข้างบนครับ ด้านบน โอ้จะมี เป็นอะไร เจ้าแม่กวนอิมมีป้าย พาสารอาคารสัญลักษณ์
แม่งมีร่มกว่า
ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้มีห้องน้ำให้ด้วยครับ
มีร่มดีกว่าไม่ได้ช่วยอะไร
บนนี้น่าจะเดิน
ที่ร่ม
น่าจะเดินได้นะครับ น่าจะเดินได้อ๋อ ตรงนี้มีห้องนิทรรศการด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปกัน โอเคอ๋อมีลิฟต์ด้วยสำหรับคนพิการ ที่เดินขึ้นมาลำบาก โอเคไปทางนู้นกัน อ่า จะเป็นคนอิ่ม โอ้สวยงามมาก ฮะ กระจกแตกเหรอ ไม่แตกหรอกลูกตัวเล็ก โอเคโอ้สวยงามมากครับเป็นรูปโค้งๆสะพานโค้งเดินขึ้นได้ครับเดินขึ้นไปเลย สะพานแข็งแรงมากวันนี้ก็ อากาศอุณหภูมิประมาณสามสิบสององศา อ้าวทำไมน้องจุ้ยอย่างนู้นล่ะครับ บ๊ายบายเย้ เฮ้ย
ไม่ว่าไม่น่าใช่สามสิบสอง
ฮะไม่สามสององศาแล้วครับ
ไม่คิดว่าไม่น่าจะสามหกมาก
สามสิบหกเลยนะนี่ไงครับปากน้ำโพ เมื่อกี้ป้าเพิ่งร้องเพลงเมื่อกี้นี่เองพบรักที่ปากน้ำโพพอดีเลย อ่าไป
เนี่ยโอ้โหโคตรร้อนเลย
นครสวรรค์ครับที่นี่ โอเคเดี๋ยวมาถึงจุดสะพานแล้วเข้าไปข้างในกัน โอเคด้านในครับ ว้าวร่มเย็นสบาย เย็นสบายเลยไม่ร้อน
จะไม่เห็นร้อนเลย
ไปทางนี้ดีกว่าลูกเดี๋ยวตก โอเคโอ้มืดตึบเลย ฮะ มืดตึบเลยใครปิดไฟวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ใส่แว่น ไปเดินไปข้างล่างกัน ไปถ่ายจุดต้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยากัน
เราเอาพี่กันไหมอ่ะ
ฮะ
เราเอาพี่กันไหม
ไม่เล่นออบบี้หรอกวันนี้ผมพามาดูชั้นล่าง เรียกว่าประมาณชั้นสองก็ได้ครับ ก็จะร่มรื่นหน่อยครับตรงนี้ลมเย็นดีมากเลยครับ โอ้น้องจุ้ยกำลังเดินอยู่ครับ เหมือนจะเดินผ่านออบบี้แต่ว่าไม้มันลื่นมากครับเดินลำบากออบบี้ออบบี้
ใช่ไฟตัวสีแดงแดงอาจจะตามไปเริ่มใหม่
เห็นจุ้ยลงเลยครับเห็นจุ้ยลงเลยครับ
ไฟตัวสีแดงแดงอาจจะเริ่มใหม่เลย ถ้าตัวไฟตัวสีแดงแดงจะเริ่มใหม่
อ๋อใครเริ่มสีแดงเริ่มใหม่เหรอไม่ออบบี้เหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยไม่มีแรง
โอ้ตรงนี้มืดมากแต่ว่าก็ยังสว่างครับ เราเดินมาภายในแล้วครับเปลี่ยนใจมาทางขวาครับเพราะว่า เมื่อกี้ป้าแวบๆเห็นว่ามีป้ายนิทรรศการอยู่ข้างล่าง
แล้วเขาบอกว่าให้ตามลูกศร
เป็นห้องใต้ดิน
พ่อป้าครับ
นะครับเมื่อกี้
เขาบอกว่าให้ตามลูกศรลงไป
ชาวบ้านตรงที่เราซื้อกาแฟมาเขาบอกว่า
แล้วต้อง
เอ่อปีก่อนน้ำท่วม ท่วมประมาณสามเมตรจากพื้นริมตลิ่ง สูงมากครับแต่ว่าห้องข้างห้องข้างล่างตรงนี้ครับ ไม่มีการน้ำท่วมเลย เขาใช้วิธีการดูดน้ำออกว้าวนิทรรศการครับ เย็นมากเลยโอ้ สุดยอด อ่าโอเคเราเข้าไปในกัน วับ
คือทางฝั่งซ้ายเหนือ
โอ้
ปากยำ อำเภอปาย จังหวัดตาก แล้วไหลลง
มีกราฟิกด้วยครับสวยมากเลยครับอ่า
และจะบรรจบกับแม่น้ำน่านที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ กลายเป็นจุดกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา โดยแม่น้ำยมดำเนินทางไป
โอ้สวยงามมาก ไอ้เจ๊กำลังดูครับ
มันไม่เริ่ม
ทุ่งปอเทืองทุ่งทานตะวันโอ้ นี่แหละ
แม่น้ำยมมีต้นกำเนิดมาจากทิวเขาภูปันนาบริเวณดอยภูลังกา
อำเภอเมือง
อำเภอปง จังหวัดพะเยา ไหลผ่านที่ราบในอำเภอปง
สวยงามมาก
จังหวัดพะเยา มาไหลวกไปทางตะวันตก ผ่านจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก แล้วไหลไปทางตะวันออกเฉียงใต้ที่ว่าน้ำน่าน
บอกเกี่ยวกับจุดต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ก่อนที่จะบรรจบกันที่ปากน้ำเกยชัย
อ่า
บ้านเกยชัย อำเภอชุมแสง
น้ำโพ
อันนี้ปากน้ำโพ
โอเคเมื่อกี้สะพานที่เขากำลังจะสร้างคือจะสร้างจากฝั่งนู้นข้ามมาฝั่งนี้ครับ
เจ้า
แต่ยังไม่รู้ว่าจุดไหน โอเคงั้นก็คลิปนี้มาพามาเที่ยวพาสาร ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
แม่ น้ำเริ่มอันใหญ่
โอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ
ก็แชร์ช่อง Jeur and Jui ด้วยนะด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเค